สิ่งที่ชอบในเวิร์กช็อปวันนี้อย่างแรกมีสองประเด็นนะครับสองข้อเลยคือข้อแรกเลยคือชอบที่ ทุกเนื้อหาคุณเมย์สามารถหยิบหลักการ มาอธิบายได้อย่าง เป็นสิ่งที่มีเหตุและผลและพิสูจน์ได้ครับผมชอบในเรื่องนี้ครับแล้วก็อันที่สองคือ เนื้อหาเนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดด้วยด้วยวิธีการ สอนโดยตรงแต่ว่าให้พวกเราพ่อแม่ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ในหลักการนั้นผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับก็ทำให้เราสามารถเรียนรู้เนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งเข้าถึงตัวตนของเรามากขึ้นนะครับ
วันนี้คือที่มาก็เพราะว่ารู้สึกว่าคือที่ผ่านมาก็ศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกมาเยอะนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็พบว่าปัญหาบางทีมันไม่ได้เกิดจากเด็กโดยตรง แต่ว่ามันเป็นที่ตัวพ่อแม่ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็นำไปปรับใช้กับลูกอีกทีนึงค่ะ ก็ที่ได้เรียนรู้วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์นะคะที่ว่าครูเมย์บอกว่าความสัมพันธ์สร้างใหม่ได้เสมอนะคะ แต่ว่าต้องอาศัยความอดทน ค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในเวิร์กช็อปวันนี้นะคะก็ชอบในส่วนของการใช้ symbol ใน มาใช้ในการที่จะค้นหาตัวตนแบบง่ายๆนะคะแล้วก็เราการที่เรารู้จักตัวตนของเรากับการที่เรารู้จักตัวตนของลูกเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจเขาได้มากขึ้นและการที่เราเข้าใจเขาได้มากขึ้นเนี่ยมันเป็นการสามารถที่จะ สร้างสายสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นได้นะคะ
สิ่งที่เรียนรู้วันนี้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าหลายหัวข้อโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ครับว่าเออเราทำให้เราเห็นได้ชัดว่าเออจริงๆเนี่ยสิ่งที่ เป็นสายสัมพันธ์ในอดีตของเราก็ส่งผลต่อสายสัมพันธ์ที่เรากำลังสร้างกับลูกเหมือนกันแล้วเราควรที่จะรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีไว้และส่งต่อวิธีการสร้างสายสัมพันธ์นี้ให้กับลูกของเราเพื่อให้ลูกเราเนี่ย ไป ใช้กับคนที่อยู่รอบข้างเขาต่อไปในอนาคตหรือใช้ก็แม้กระทั่งกับตัวเราเองเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญคือ เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องดีๆแล้วเราจนเรารู้สึกว่าอยากส่งต่อครับไม่ใช่แค่ว่าเอามาใช้เองก็คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะลองทำสรุปเนื้อหาแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆที่รู้จักด้วยกันดูครับผม
เวลาเป็นแม่เนาะบางทีมันก็แบบมีกระทบกระทั่งกับลูกกันบ้างค่ะที่นำไปใช้ได้เลยก็คือเรื่องของระดับเสียงอะค่ะบางทีเราไม่ได้คิดว่าเอ้ยเรื่องระดับเสียงมันจะมีผลต่ออารมณ์มากขนาดนี้ก็คือเวลาดุลูกก็ให้ใช้เสียงหนึ่งแบบเสียงเบาๆแล้วมันก็จะทำให้อารมณ์ของเราไม่ขึ้นตามระดับเสียงไปด้วยค่ะ
จริงๆก็ชอบอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะก็คือในเรื่องของพื้นที่ส่วนตัวเนาะเพราะจริงๆลูกก็อายุ ยี่สิบแล้วก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะแล้วก็เราก็เชื่อว่าการที่ทุกคนทุกคนเนี่ยมีสเปซที่เขารู้สึก comfortable ที่จะอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราได้ถึงแม้เรารักลูกเราอยากจะดูแลเอาใจใส่เขาเนี่ยการที่อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะแบบเกินพอดีแล้วมันก็อาจจะสร้างความอึดอัดได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม่ติ๊ดก็เชื่อว่าการที่เราเข้าใจว่า ลูกของเราและตัวเราเนี่ยต่างก็มี ความต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่มันไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเป็นเด็กที่ extrovert ก็ต้องอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวส่วนตัวไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเด็กที่เป็น introvert เขาอาจจะต้องการโลกส่วนตัวแล้วที่เขารู้สึกเขาปลอดภัยซึ่งมันไม่ได้มีอะไรผิดถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นพ่อแม่และเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วก็ ในเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นฟังลูกมากขึ้นก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยดีค่ะ